เอาละครับ สวัสดีครับผมเอกฟรีดอมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมอะไรวะ Burning Sword Death Sun นะครับผม <laughs> วันนี้ไม่เห็นชื่อเกม อันนี้เป็นเกมของคนไทยนะ เป็นตัว demo แล้วผมลองเอามาเล่นดูว่ามันจะหนุกหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะเห็นเกมไทยที่แบบว่าทำภาพออกมาได้สวยขนาดนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าครับว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ ผมโหลดจาก Steam มานะ อันนี้เป็นตัว demo นะครับ ผมปรับภาพเป็น epic หมดเลยนะ ผมเล่นแค่ Full HD นะครับผม มา เล่นมาดีกว่า
ในยุคสมัยซ่งใต้
เฮ้ย
แผ่นดินระส่ำระสาย
เพิ่มเสียงเลย
จากการพ่ายแพ้ต่อราชวงศ์จิน ราชสำนักมุ่งเน้นการเจรจาสงบศึกจนอำนาจทางการทหารอ่อนแอ
โอ้โห เหมือนกูดูหนังจีนอะ <laughs> โคตรดี
เปิดโอกาสให้เหล่าสำนักน้อยใหญ่ขยายอำนาจปกครองตัวเองตามหัวเมือง ยุทธภพเต็มไปด้วยความวุ่นวาย
นี่มันค่ายดังชัด
เกาเทียนฉีแห่งสำนักโม่ซื่อ เป็นผู้ครองอำนาจสูงสุดไม่มีผู้ใดกล้าต่อกร
โอ้อันนี้ยังไม่ค่อย smooth นะยังรู้สึกกระตุกไปหน่อยๆ ยังมีกระตุกนิดๆเมื่อกี้เหมือน frame rate ตกหรือเปล่าไม่รู้นะมันยังไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่ What มาแล้ว <laughs> กูนึกว่าภาพนึกว่ากราฟิกกูไม่ไหวสิ แม่งดำอย่างนาน นี่เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย นี่คนไทยทำเหรอเนี่ยโอ้โห สวยจัด สวยจัด เฮ้ยข้าคือจอมยุทธ เฮ้ยโอ้ยคลิกขวายกดาบเว้ยนี่เหมือนท้าประลองเหมือนท้าประลองเฮ้ย เอาว่ะ skill ว่ะเราต้องสนใจมากตอนนี้ตัว demo ลืมไป อันนี้อะไรอะ หลบหลีก control shift อ๋อหลบหลีกครับอันนี้หลบอันนี้บล็อก ของ control ในกลายเป็นวิ่งแทนนะ โอ้โหโอ้ยตกโอ้ย frame ตก หินก็ตกโอ้ย แล้วยังไงครับทางขาดเหรอ หลังจากกระโดดกดค้างสเปคโหตัวอักษรมันเล็กมากเลยครับมองแทบไม่เห็นนะวิชาตัวเบา อ้าว <laughs> วิชาตัวเบาก็มาว่ะเอ้ยมีคนมีสองคนเรากดล็อกเป้าครับ ดูดิ
เจ้าเป็นใคร
เจ้าเป็นใคร
มาในยามวิกาลเช่นนี้
อยู่เสียงซะก่อน
เกาเทียนฉีอยู่ที่ไหน
Go
เวลานี้ท่านไม่สะดวกคงให้เจ้าเข้าไปไม่ได้
ให้ทำดีว่ะ
ไปซะ
อย่าขวางทาง
จ้วกไปหนึ่งดอก อย่าขวางทางข้าไหนขอลองดิ ไหนเจอกันหน่อยเจอกันหน่อย เจอกันหน่อย อึ๊บ <laughs> เสียง ขอลองบล็อกเลยอยากลองฝึกบล็อกอ่ะ มึงไม่ฟันเหรอ มึงไม่ฟันกูฟันนะอ่ะ finish โอ้โห ตายว่ะ ชอบว่ะ skill แม่งเท่อะ นี่อะไรอะ ดูดลมปราณ เมื่อศัตรูสูญเสียการป้องกันหรือถูกสังหารมันจะแสดงลมอ๋อเมื่อกี้แน่เลยสีฟ้าเมื่อกี้ ขึ้นมาโดยกดปุ่ม E จะเป็นการใช้อ๋อกด E เพื่อ finish เหรอ ไหนเจอกันหน่อยครับ ผมชอบโอ้โห เนี่ยมาแล้ว เต็มดอกเต็มคำ โอ้ย อารมณ์มันได้ว่ะเกมสายความแต่ผมตอนเล็งเป้าอีกแหละแม่งเล็งยังบาก ขอดูอีกทีนึง ชุบย่อจะหลบมันเหรอหลบใครรู้หลบไปก่อน ซุย ปั๊มดูด ปัง กูกด finish อย่างเดียวตอนเนี้ย เดือด บอกแล้วว่าเกมนี้เดือด หนุกเว้ย <laughs> แต่มันก็มีข้อเสียนิดหน่อยคือ frame ตอนนี้มันยังไม่เปิดเป็นทางการครับ demo ครับ ถือว่าโอเคนะทำมาดีเลยนะ ภาพสวยการเคลื่อนไหวใช้ได้เลยนะ หนุกดีว่ะเหมือนกูเล่น Game Soul ผสม skill แล้วโอ้โหตกอีกแล้ว frame เอ้า ออกประตูปิด frame แม่งตกบ่อยอ่ะผมอยากรู้มันมีแบบ bonfire อะไรอย่างงี้ป่ะเนี่ยวะ เฮ้ยแล้วกด เอา กดแล้ว เอา กดอี กดตรวจสอบสารเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตและลมปราณนี่ไงกดแล้วไงแล้วไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ โอ้ยเรานึกว่ามานั่งสมาธิอะไรอย่างงี้ได้ไง ไปโหทางนี้ครับดูฉากซะก่อน โอ้โห ไข่วะเนี่ย โหจอมยุทธ์ สะพานขาดปะวะ อุ้ยหลบแบบ กระตุกกระตุกนี่อ่ะโอ้ย เอาว่ะ เอาดิ เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอจัดดิฮะ รอแล้วรอเดี๋ยววะ2 3 4 F กูเรียนรู้มาแล้วแต่กู เฮ้ย ปึ๊บอุ้ย เจ้าบล็อกได้วะเฮ้ยได้ว่ะ เอาเว้ยเอาดิไอ้เจ้าหูอ๋อถ้าสีแดงบล็อกไม่ได้ดีกว่าต้อง เฮ้ยโอ้โหมันเรียกมังกรวารีมังกรมัน ต้องวิ่งต้องวิ่ง เอาจบจบ2 3 4อุ้ย1 2 3 4 5และ F E มาแล้วมาแล้วขี่ลมปานมาแล้วขี่ลมปานมาแล้ว อุ้ยอย่าบุกกด หักกระดูกว่าโอ้โหเดือดจัดครับบอกเลยว่าเดือด โอ้ย ลบ ลบป่ะ เอาให้โดนล็อกดาบ อะไรวะคลิกซ้ายโอ้โหดูไม่ออกเลยคลิกซ้ายเหมือนคลิกขวามาก เฮ้ย เอาว่ะ
ฝ่ามือมารอัคคี
มันอัคคีก็มา ลอยโอ้โหลอยละลิ้ว ลอยละลิ้ว เฮ้ยโอ้โหฉากแม่งสุดยอดเลย อุ้ยกูบล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่3 4 5แล้วกด F นี่2 3บล็อก1เอกกลับสวนฟันฟัน บล็อก5แล้วกด อุ้ยแล้วครับ มันมาแล้วกูกดแล้วมึง ปึ้ง โอ้โหปิวไปอีกรอบหนึ่ง เดือดจัด บล็อกไอ้ยังก็ผิดก็ อุ้ยนั่งเกือบไม่ทัน บล็อกป๊บ หลบหลบ ปุ๊บโอ้โหเต็มหน้าเลยกู <laughs> จุบ2 3เฮ้ยสีแดงโอ้โหต้องหลบ ดีบล็อกทัน3ปึ๊บ ปึ๊บมายัง skill มาแล้ว 1 2หลบไปไหนวะเฮ้ยกูชอบกดแต่ shift กด shift อยู่เลย ปั๊บไอ้เหี้ยกดปั๊บเอาดิ เอาไว้มาแล้ว ดูดเลือด ดูดลมปราณแต่คือเลือดพลังของเรา ปั๊บสับสับบล็อกบล็อก แม่งบล็อกดอกแรกไม่โดน ฮึบปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ไอ้โถ่เอ้ยเอ้ยเมื่อรอคีเต็มกด F F ค้าง ไป เอ้ย ท่าอะไรไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ไม่ทัน โอ้ยโอ้ยกูโดน คือหยอเอาไว้โดน โดนหมา เดือดปลา เอาดิแลกกันแลกกันมาแลกกันมาดิ ป๊อกป๊อกไอ้ชิบหายป๊อก กดคลิกขวารัวๆก็ได้ดีกว่าไม่ต้องจังหวะเป๊ะก็ได้ ป๊อกป๊อกป๊อก แต่ถ้าตอนจังหวะจะดีมาก ดูเตะดาบเป็นไงล่ะ มาแล้ว เอาเกิดอะไรขึ้น โคตรมันอ่ะ เชี่ยเกมคนไทยเหรอเนี่ย เฮ้ยมันว่ะเวลาสู้เมื่อกี้ ถ้ามันมีจังหวะอะไรอ่ะบอกกันเราก่อนสอนแล้วก่อนดีนะว่าคือสีแดงคืออะไร เหลืองคืออะไรถ้าเหลืองนี่คือบล็อกได้เว้ยแต่แดงนี่ต้องหลบเลยมั้งสงสัย โอ้โหแจ่มจัด ดูดเลือดหน่อยดิเอ้ย โอ้แม่งเวลาเจอลุมแล้วแบบธนูผมอ่ะ เดินหลบธนูแม่งไม่หลบครับธนูแม่งแบบเหมือนจะโดดตะวิถีอ่ะ โดนกูเฉยๆเลย <laughs> งงมากนี่ที่ไหนเนี่ย แล้ว frame rate ตกอย่างบ่อยตอนเนี้ย เขาจะแก้ให้บอกว่า คืออย่างอื่นมันดีหลายๆอย่างนะถ้า frame rate ไม่ตกอะไรดีลื่นๆแบบ Sekiro นะผมว่าแม่งบล็อกมันอะ
ไม่มีใครผ่านข้าไปได้ แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
จริงเหรอ จริงเหรอ โอ้โหบอสอีกแล้วท่าน เฮ้ยอันนี้ล็อกได้วะ ไป ถีบหน้าเอาหัวทิ่มหัวทิ่ม เอาเด้เอาเด้เฮ้ยเอา หมาก็มาดิครับเฮ้ยลบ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 โอ้โหมันต้องหลบ3ทีแต่ครั้งที่3มันจะหลบ เฮ้ยชิบหายโอ้ยหลบดันเว้ยหลบดันเว้ย ปับปับอุ้ย หลบดิเฮ้ยหลบมา หลบที frame rate ตกเลยชิบหาย โอ้โหมันกะยากครับผมเพราะว่า frame rate มันตก เตะแม่งทีมันใส่ เตะแม่งทีหนึ่ง มาแล้ว อุ้ยหลบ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 โอ้โหกูเกือบหลบไม่ทัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยบล็อกได้อยู่ โอ้ย เฮ้ยหลบ ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยมาแล้ว อีอีอีไอ้เหี้ยอีอี ขอดูดเลือดหน่อย อุ้ยผมมาไกลเว้ย เอ้าเว้ยปุ๊บโอ้โหเต็มหน้าเลยเดี๋ยวลองเงาลดลงดูนะผมลองปิด2อย่างนี้แล้วก็ motion blur ดูนะ shadow เดี๋ยวเอาแค่ นี้พอเพราะว่ามัน ผมอยากรู้ว่าเป็นที่นี่หรือเปล่าวะ frame rate ผมเริ่มตกบ่อยขนาดเนี้ย นี่ผมปิด motion blur นะ
ไม่มีใครผ่านข้าไปได้ แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
มาผมลองปรับดูดิ มันก็เล่นไม่ได้นะเว้ยงงมากเลยถ้าขยับการเคลื่อนไหวของมันอะ มา ตกไหม เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยโอ้ย เร็วเกินบางทีอะ ล็อกเป้าเทเตะแม่งเลย มา เตะหน้าแม่งทีนึง รู้สึกว่าเลื่อนขึ้นนิดนึงนะ มาวางแล้วมันวางแล้วเอ้ยหลบตีไอ้ โอ้โหหลบทันหลบทันอยู่ เฮ้ยเมื่อกี้กูบล็อกนะบล็อกไม่โดนเฉยเลยน่ะโอ้โหแม่งมาอย่างไว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหลบอยู่เอ้ย ขอดูดพลังหน่อย โอ้โห แม่งเอ้ยแม่งโคตรบ่อยเลยไอ้หลงจีนนี่เอ้ยกูบล็อกได้เว้ยกูเริ่มเรียนรู้กูเริ่มเรียนรู้ มา หลบทัน เฮ้ยโอ้โหไม่ทัน มา เอ้ยกูบล็อกทันมากูรู้แล้วกูรู้แก้วมึงแล้ว โอ้ต้องปรับ motion blur ออกถึงจะลื่นอ่ะ มา ตุ้ม มาแล้วก็บีกูติดไฟไหมติดไฟติดไฟไหมฮะ ปั๊บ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  กดอี ดูดพลังมา โอ้โห ผ่านแล้วเว้ย โอ้โหผมต้องไปปรับ motion blur ออก แล้วก็ปรับเงาให้ลดลงครับไม่งั้นไม่ได้ มึงก็มาเยอะเกินทุกมึงอะบางทีอะ มึงมาอีกทีไหม มาไอ้หนู มึงตัวท้ายใช่ไหมมึงตัวท้ายใช่ไหมมา อุ้ย อุ้ยลบดิไอ้เหี้ยโอ้ยตบได้อยู่ขอดูเลือดก่อนดูเลือดก่อน โอ้ย โอ้โห frame rate ตกชิบหาย นี่ demo นะโคตรตึงเลยอ่ะ มีพระพุทธรูปไหม มี up level อะไรไหมงงหมดแล้วเนี่ย โอ้เกมแม่งโคตรตึงเลยอ่ะ อ้าวไอ้คนแรกที่เจอกับเราเมื่อกี้นี่หว่า มาแล้วโอ้โห
ประมุขพรรคมารหงเฉิน มีธุระอะไรกับข้าเหรอ
เอ้าเราชื่อหงเฉินเหรอ
ข้ามาเพื่อล้างแค้นให้อาจารย์หลี่ซวนเหมา
เช่นนั้นเจ้าคือเด็กที่รอดไปได้ มาล้างแค้นอย่างนั้นเลย
โอ้เฮ้ย เจอกันหน่อยมันแหละ นี่ เอาอะโอ้โห
กล้ามากที่บุกมาถึงที่นี่
เมื่อกี้กูเกือบตายเจอนี่กูจะเหลือไหมเนี่ย ฮึบจอฮึบจอฮึบจอโอ้ยโดนสองโอ้ยยาโอ้ยโอ้ยแหลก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 
เข้ามาเลย
ไม่ต้องเข้าไปกูก็ตายแล้วใจเย็น
ไปซะ
โอ้ย มึง โอ้มันอยู่ไกลอะ อยู่ไกลแล้วบางทีอะ มาแล้ว ปุ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหลดได้เว้ย ล่วงเข็มล่วงเอาเข็มล่วง เข็มล่วงจ้าจานเข็มล่วงจานไอ้ หนึ่งสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยบล็อกอยู่ลบ
ตายซะเถอะ
ลบพอดี
โง่
สองสามสี่ห้าและเอฟ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยบล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่ แม่ง จอยไอ้จอยเหรอไอ้จอยหลบเว้ยหนึ่งสองสามสี่ เอาแล้วกดดูดเลือด
แย่แล้ว
ไม่ต้องมาแย่แล้วนี่หนึ่งสองสามโอ้ย โอ้ยบล็อกอยู่บล็อกอยู่เว้ยบล็อกอยู่เว้ย บล็อกเว้ยบล็อกเว้ยไม่นี่มันง่ายกับลูกน้องอีกวะลูกน้องมันยากกว่าเยอะเลยเนี่ยเอ้ยเอ้ย ไปรับหลบหลบ หนึ่งสอง หนึ่ง เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยแม่งเล่นอาวุธลับเหรออาวุธลับเหรอเฮ้ยอาวุธลับเหรออาวุธลับจ้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าแล้วก็มาแล้ว หนึ่งสองสามหลบทำไมวะสี่ หนึ่งสองหนึ่งเอามึงเอางงเลยอ้อยอ้อยเอ้ยจ้าบล็อกอยู่ เอาสองล้มสาม สี่
ตายซะเถอะ
อุ้ย กูตายแน่นอน เฮ้ย กูตายแน่นอนสภาพนี้มาแล้วมันล่าโอ้ยมาเยอะเยอะเยอะ
ใช้ได้สำหรับคนหนุ่มเช่น
วิ่ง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 โอ้ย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  โอ้ยเข็มเยอะขนาดนี้โอ้โหมีผ้าผ่าลงซ้ำอีก ไอ้เหี้ยซ้ำศพ control มันคือวิ่งครับ shift มันคือหลบ ผมก็เลยงงไง มา
กล้ามากที่บุกมาถึงที่นี่
แม่งอย่างกูเล่น Dark Souls อ่ะ2 3 4 5แล้วกูใส่เลยแล้วกัน
ตายซะเถอะ
1 2 3 4 5แล้วใส่ทีนึง
เข้ามาเลย
ไม่สนแหละกูใส่อย่างเดียว วิ่ง แม่งไม่เห็น1 2 3 4 5 1 2แม่ง เอาปัดไปดิปัดไป1 2 4แล้วแล้วกด5ล้มแล้วหนึ่งครับ ฟันแถมแล้วก็กดทีหนึ่ง บัก หยาด มึงโดนนี่
ข้าอยู่นี่
มาแล้วปุ๊บโอ้โหแม่งหลบไม่ทัน อุตส่าห์รู้นะว่าจะมา ปุ๊บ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  อะไรไอ้ปู ท่านจอมยุทธ3 4 5แล้วก็ปุ๊บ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 โดนสะกิดโดนสะกิด โอ้ยอะไรวะกูหลบแล้วนะเมื่อกี้ แม่งหลบแล้วยังโดนอีกชิบหายเอ้ย โดนไหมโดนไหมโดนไหมดิโดนไหมรอบเนี้ย เอาอีกชุดล้มสักทีสิวะ น่ะ มึงเอ้ยหลายทีนะ กูขอดูดเลือดหน่อยดิ มึงโดนไปเถอะ อันหลบก็โดนดิ มาแล้วทางนี้มันมาแล้วกูไม่สนแล้วกูวิ่งแล้ว
ใช้ได้สำหรับคนหนุ่มเช่น
เอา ใช้ได้เหรอใช้ได้เหรอใช้ได้ขอบคุณครับที่ชม ล้มไหมล่ะล้มไหมล่ะล้มไหมล่ะ ล้มไปดิล้ม มันจะหนีไปไหนวะ
ตายซะเถอะเจ้าโง่
เฮ้ยหลบหลบอยู่หลบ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 โอ้โหหลบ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 โอ้ยโดนช่วย มันมาแล้ว โอ้โห3 4เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยได้อยู่กูได้อยู่ดูเลือดเอ้ย มึง บล็อกอยู่3 3แบบ4แล้วก็5แล้ว
รับไปซะ
อุ้ยโอ้ยโดนชิบหายท่านี้ไม่โดนนานเลย1 2 3พึบพึบ พึบ พึบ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  พึบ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  มันก็จะล้มเหมือนกันครับ ไอ้ยา ซื้อลูกทีเดียวเอาไว้ได้อยู่ได้อยู่กูดูดเลือดตายไหม ตายไหมวะไม่ตาย ฮึบ เอาโอ้โหผ่านว่ะคัสซีน ท่านี้ไม่กูไม่มีโอ้โหก็มี โอ้โหเช็ดแค่เช็ดแค่เช็ดเช็ดโตท่าอย่างเท่ เฮ้ย เข็มแม่งแต่ละอัน กูดูหนังเลยอะ อุ๊ย โดนเข้าที่ อุ้ย <laughs> เข็มพิษวะเนี่ย เสียงแม่งโคตรพระเอก
กระบี่โลกัน ฝ่ามือมารอัคคี
เจ้าโง่
มันจะสู้ได้เหรอวะเมื่อกี้มันโดนนี่ไปโดนเข็มไปอะ
เจ้าแข็งแกร่งมาก สมแล้วที่เอาชนะจินสือได้ น่าเสียดาย ที่อาจารย์เจ้าต้องตายเปล่า
เอาเว้ยยังดิ้นหยุด แม่งเหมือนเซคิโร่ไอชุดนี้ <laughs> ฉากตกสะพาน จี้จุด
Burning Sword Death Sun ปิดบัญชีแค้นกระบี่โลกัน
โอ้โหทำได้ขนาดนี้เลยว่าเกมไทย โอ้ ถ้าเรื่องเฟรมกับมุมกล้องมันแก้ไขได้จะสนุกกว่านี้เยอะเลยเนี่ยผมต้องรอดูตอนเปิดครับว่าจะดีขนาดไหนกัน มาแนวเดียวกับอะไรวะ ไอเกมอะไรนะ
หาตัวมัน
Ghost of Tsushima เลยอะ
ไม่ว่าเป็นหรือตาย
ตกสะพานมาแล้วไปแก้แค้น <laughs> โอ้ยจบแล้วครับผมเล่นไป46นาทีครับ <laughs> ตายโคตรบ่อยผมว่าลูกน้องแม่งเก่งกว่าบอสอีกอะเอาจริง <laughs> ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็รอดูเปิดตัวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายนะอย่าลืมกดไลค์กด sub ล่ะ